เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตรงนั้นน่ะเป็นหลุบเขาที่ลงไป เพราะฉะนั้นธรรมชาติของถ้ำเนี่ยน้ำหลุบเขาที่ลงไปน้ำบนผิว ผิวผนังถ้ำเนี่ยไอ้บนผิวหลังหลังเขาเนี่ยก็จะลงไปผสมตรงนั้น แล้วมันก็จะลงไปสู่ข้างล่าง เมื่อน้ำลงไปกัดเซาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ย่อมเป็นโพรง และก็ธรรมชาติของถ้ำนี้ก็คือทางระบายน้ำในภูเขานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งสมมติฐานว่าตรงนี้น่าจะใช่โถงใหญ่ เพราะดูจาก การที่สำรวจในถ้ำ ข้อมูล จี พี เอส ดูจากลักษณะธรรมชาติของภูเขา และ ดูลักษณะของก่อนลงไปเห็น ลมขึ้นมาจากควัน ขณะเจาะลงไปเมื่อวานนี้ค้างคาวบินสวนขึ้นมา ครับและดูลักษณะแล้วที่เนี่ยเป็นปล่องธรรมชาติที่ตรงในแนวดิ่ง มันน่าจะมีอะไรอยู่ข้างล่างที่ทำให้น้ำเนี่ยไหลลงแนวดิ่งได้เลย ถ้ามันไม่มีโพรงอยู่ข้างล่างเนี่ยน้ำจะต้องไหลคดไปคดมามากกว่านี้ และ ลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเนี่ยกัดก่อนเอาโดยรอบนั้นเป็นหินแข็งมาก แต่มีโพรงเหมือนคนเอาสว่านไปเจาะไว้ลึกลงไปเนี่ย รัศมีประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเนี่ย มัน Amazing มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมันนั่นคือธรรมชาติบ่งบอกว่าข้างล่างน่าจะเป็นโพรงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านครับขอถ่ายแผนที่ตรงนั้น